สวัสดีทุกคนจ้า พบกับช่อง KanPoolchannel นะคะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้มาลงนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงกันมาหลายเดือนแล้วก็หลายปีแล้วแหละ จริงๆก็มาทักทายนะคะ ทุกคนแล้วก็ จริงๆก็ ด้วยนี้เราก็คืออยาก ที่ทำคลิปลงเนาะเพราะว่า เราก็ไม่ได้ลงนานแล้วประเด็นเราก็ลงสักหน่อยคือแบบมาทักทายกันสักหน่อยเนาะจะได้ไม่ลืมกันเนาะ ก็อย่าลืมตอนนี้ก็ทำอยู่นะคะ ก็ ขายของออนไลน์อยู่ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็จะขึ้นเฟซที่ขายของกับ IG ที่ขายของกันเนาะก็จะขึ้นไว้ตรงนี้นะ กับ ฝั่งนี้นะจ๊ะ แล้วก็เข้าไปดูกันได้นะหรืออาจจะได้ลงแอป Shorts ด้วยเหมือนกันเนาะได้ลง Shorts เหมือนกันเนาะเป็นภาพสั้นๆก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะทุกคน แล้วก็ใครอย่าลืมก็ คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้นะคะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลย โอเคนะคะ บ๊ายบาย ก็เจอกันใหม่นะคลิปหน้า ไปแหละ